ก็หวังว่าจะมีงานที่หลากหลายขึ้นให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ
แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับ
ได้เห็นแน่นอน
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะอู้วันนี้สวยมากเลยนะคะพี่เต้ยค่ะเหมือนหนูเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย ใช่ไหมเฮ้ยใช่ไหม
เออพี่เต้ยขอถามหน่อยสิคะพี่เต้ยเนี่ยออกจากช่องสามเรียบร้อยแล้วมันคือตอนนี้เราเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม คือไม่อยากใช้คำว่าออกจากช่องสามแล้วค่ะก็คือจริงๆเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ยังมีสัญญาใจสามารถทำงานกับช่องสามได้อยู่เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเต้ยก็รักช่องสามอยู่แล้วค่ะใช่
อ่าอ่า อืม อ่า ค่ะ อืมหลายๆคนเขาก็ถามว่าอ่านจากพี่เต้ยออกมาเนี่ยผลงานกับทางช่องสามเนี่ยยังมีอะไรให้ติดตามอยู่บ้าง
ตอนนี้มีเรื่องมือปราบกระทะรั่วค่ะที่ยังมี
อืม
plan ที่จะ on ทางช่องอยู่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เยอะมากใช่ไหมคะตอนกับทางช่องสามตอนนี้
ใช่แล้วก็งานเซ็นปฏิทินก็ไปค่ะ
ก็ยังไปอยู่ร่วมงานของช่องสามก็คือภายในปีนี้ก็คือจะเห็นพี่เต้ยแน่นอน
ยังไปค่ะ ใช่ยัง ใช่ค่ะแล้วก็บอกพี่ๆหรือผู้ใหญ่ทางช่องไปแล้วค่ะถ้าเกิดว่ามีงานไหนนึกถึงกันก็เต้ยยินดีมากๆค่ะที่จะทำงานกับทางช่องเพราะว่าก็ผูกพันเนาะทำกันมาตั้ง9
ค่ะ
ปีค่ะ
อืมก็เรียกว่าเป็นสัญญาใจเลยเขาเรียกกลับไปเมื่อไหร่เราก็กลับไปได้เสมอ
ใช่ค่ะ ได้เสมอค่ะเพื่อช่องสาม
อืมแล้วล่าสุดออกมาแล้วตอนนี้ผลงานที่จะไปแสดงกับหนุ่มวิน
อืม ค่ะ
ยังไงบ้างคะพี่เต้ยขา
ก็มีถ่าย teaser นะคะแล้วก็มีแบบเหมือนขึ้น line up ไปแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เริ่มถ่ายทำเลยค่ะตอนนี้ใช่ใช่
ค่ะ อืม การร่วมงานกับคุณวินเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาเป็นคนน่ารักไหมยังไงอะไรยังไงนิสัย
ค่ะ วินเท่าที่เต้ยเจอคือเคยทำงานด้วยมาสองครั้งค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะแบบอายุห่างกันนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เต้ยรู้สึกว่าวินเขาเป็นเด็กที่โตค่ะ
อ่า อ่าฮะ
เป็นคนที่มีความ mature ในตัวเองแล้วก็มีความ
ค่ะ
calm ก็เลยรู้สึกว่าทำงานกับวินน่าจะง่ายมากๆแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานด้วยค่ะ
แต่เขากดดันนะคะที่ทำงานกับพี่เต้ยเขาบอกกดดันมากเลยค่ะ
ทำไมอะคะ <laughs> หรอคะ
<laughs>
ก็เราจะตั้งใจทำงานไปด้วยกันค่ะ
อืมแล้วล่าสุดพี่เต้ยขาฮาโลวีน
อืม ค่ะ มีคำว่าล่าสุดขึ้นมานี่น่ากลัวทุกที
เออฮาโลวีนแต่งตัวคอนเซ็ปต์อะไรยังไงคะบอกกล่าวหน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆคืออยากจะบอกกล่าวว่าไปถึงที่ตรงนั้นอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ <laughs> คือน้องชื่อน้องสไปซ์ค่ะเขาก็มาชวนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกปากรับคำไปว่าโอเคได้เพราะว่าชีวิตนี้เต้ยไม่เคยทำคอนเทนต์ฮาโลวีนอะไรเลยค่ะแล้วก็ถ้าน้องเขาไม่มาชวนก็คงไม่ได้คิดจะทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม อ่า
แล้วเขาก็เหมือนกับส่งคอนเซปต์มาเป็นแบบเหมือนมีใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ๋อ
เรื่องชุดเรื่องหน้าเรื่องผมอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปวันนั้นเลย
อ๋อแฟนๆเขาก็คอมเมนต์กันสนั่น
ใช่ หรอคะสนั่นเลยเหรอคะ
สนั่นสุดๆอ่ะพี่เต้ยคะสุดท้ายแล้วก็อยากจะฝากเพราะตอนนี้เรามาเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วค่ะจะมีผลงานอะไรให้กับแฟนๆได้ติดตามบ้าง
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ก็ คาดว่าจะมีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆตัวเองก็อยากที่จะรับอะไรที่มันเหมือนกับฉีกจากทางที่เราเคยทำด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ
เต้ยก็คิดถึงพวกหนังหรือว่าซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเต้ยก็เล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอมาอยู่ช่องก็จะโฟกัสที่งานละครเยอะหน่อยก็หวังว่าจะมีงานที่หลากหลายขึ้นให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ
อืมค่ะ แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับ
ได้เห็นแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ